Canada in a nutshell. The colors of autumn.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาสัมผัสฤดูใบไม้ร่วงในแคนาดากันค่ะ แคนาดาถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีฤดูใบไม้ร่วงที่สวยที่สุดในโลก โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน ประเทศจะถูกปกคลุมไปด้วยเฉดสีแดง ส้ม และเหลืองที่สวยงาม โดยเฉพาะในจังหวัดออนแทรีโอ ควิเบก และบริติชโคลัมเบีย โดยจะเป็นช่วงที่อากาศเย็นสดชื่น ใส่เสื้อหนาวอุ่นๆ ดื่มช็อกโกแลตร้อนๆ ฟินมากค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมกลางแจ้งมากมาย ผู้คนจะนิยมไปอุทยานแห่งชาติเพื่อชมความงดงามของใบไม้ที่เปลี่ยนสี ขับรถชมวิวหรือเดินป่า ฤดูใบไม้ร่วงนี้จะให้ความรู้สึกถึงความงามของธรรมชาติในแคนาดาอย่างแท้จริง โดยวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมหมู่บ้านมองทอมบลองกันนะคะ ใกล้ๆกับหมู่บ้านจะมีทะเลสาบที่สวยมากค่ะ เห็นน้ำใสๆแบบนี้อย่าได้ลงไปนะคะ หนาวสุดๆ ถึงแล้วค่ะทางเข้าหมู่บ้านมองทอมบลอง ซึ่งตั้งอยู่ในเทือกเขาลอเรนเชียนของควิเบก เป็นจุดหมายปลายทางที่งดงามโดยเฉพาะในฤดูใบไม้ร่วง หมู่บ้านแห่งนี้ออกแบบตามสไตล์ยุโรปดั้งเดิม ประดับด้วยอาคารสีสันสดใส ร้านกาแฟอบอุ่น และร้านค้าเรียงรายตามถนน นักท่องเที่ยวสามารถนั่งกระเช้าลอยฟ้าไปยังยอดเขา เพื่อชมทิวทัศน์ฤดูใบไม้ร่วงที่สวยงาม อีกทั้งยังมีเส้นทางเดินป่าและปั่นจักรยาน ที่นี่เหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติและผู้ที่มองหาสถานที่พักผ่อนในฤดูใบไม้ร่วงอันเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา วันนี้มีคำถามมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงของแคนาดาอยู่ในช่วงเดือนอะไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ โดยขออนุญาตจับฉลากเลือกสองท่านที่ตอบถูกและจะส่งขนมอร่อยๆจากที่นี่ไปให้ทานนะคะ
Next episode, Halloween. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe, please.